ครับผมสวัสดีครับอีสานพาเบิ่งครับ มาชมกันต่อครับกับเจ้า เอ็ม เก้าพัน ครับคูโบต้า ไล่ระดับครับพี่น้อง หลังจากฝนตกก็อากาศเริ่มร้อนครับวันนี้ ยังหล่อยังแรงเหมือนเดิมครับ กับเจ้า เอ็ม เก้าพัน ครับ งานนี้บอกเลยครับใครขับ เจ้า เอ็ม เก้าพัน นี่ แรงเป็นแรงครับ ล้อใหญ่ๆยางใหญ่ๆเนี่ยครับพี่น้อง กับงานถมที่นะครับไอตัวเล็กนี่ไม่ทันครับจอดครับพี่น้อง ไล่ระดับครับ ใครขับก็แรงนะครับคันนี้ครับ กับเจ้า เอ็ม เก้าพัน ครับ อายุอานามเขา ยี่สิบปี รถไถนะพี่น้องนะ น่าจะประมาณนั้นครับ ดันดินนี่ สบายแล้วครับรถใหญ่ๆครับพี่น้อง เสริมดินข้างบนนะครับเพราะว่า รถขึ้นไม่ให้รถขึ้นไปเหยียบนะครับ วันนี้ป๋าดาวแกไม่อยู่ครับไปย้ายรถแมคโครครับพี่น้อง คนขับเยอะครับ รถดำก็มาเรื่อยๆครับพี่น้อง เจ้า เอ็ม เก้าพัน ก็ไม่ได้หยุดเลยครับ วิ่งกันเยอะครับน่าจะเป็นสิบครับวันนี้ เจ้า เอ็ม เก้าพัน ลุยอย่างเดียวครับ ไปแล้วครับไอ้ตัวเล็กเอาไปเก็บแล้วครับกีดขวางทางจราจรครับ มาแล้วครับพี่น้องดำมาอีกแล้วครับ โน่นแล้วครับเจ้า เอ็ม เก้าพัน ดำก็วิ่งเรื่อยๆครับพี่น้อง มาไม่ขาดครับ เจ้า เอ็ม เก้าพัน ทำงานไม่หยุดเลยครับ ลุยอย่างเดียวครับเจ้า เอ็ม เก้าพัน ครับพี่น้อง สายดันสายจวดครับ บอกเลยครับ ยังหล่อยังเท่เหมือนเดิมนะครับ กับเจ้า เอ็ม เก้าพัน ครับ ช่วงนี้มีแต่งาน ดันดินอย่างเดียวครับเจ้า เอ็ม เก้าพัน สำหรับท่านใดที่เคย เล่น รถไถนะครับพี่น้อง กับเจ้า เอ็ม เก้าพัน ครับ ความแรงความ มันมันอยู่ ที่คันเร่งนะพี่น้องนะ ดำก็มาเรื่อยๆครับ มาไม่ขาดสายเลยครับ สงสัยวันนี้เสริมทัพเยอะครับ เจ้าคูโบต้าก็ลุยต่อแล้วครับ ความแรงความมันพี่น้องเอ้ยเหยียบ รถใหญ่ๆแบบนี้ครับเหยียบ เอ็ม เก้าพันในตำนานครับ ความแรงครับพี่น้องคูโบต้า เรียบร้อยครับ ครับผมสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ